เจดำนะ หมุนไปเลย
มาเบิ่งหนองพี่น้อง หนองปลา
โอเค สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุทุกคน พบสองน้องมินนี่
สบายดีพี่น้อง สิมาบุกหนองปลาอันบ่าวดาว
เจดำกำลังสิลงงมปลาตอน
คันสิงมก็คือสิบ่ได้ น้ำก็คือสิเลิกอยู่
เออ สบายดี หาเก็บหมากบวบเหี่ยวเพิ่น
พี่ละ ยาย สองหน่วยพี่ สองหน่วย ใส่แกงหน่อไม้บ่
เออ บ่ ไม่ หน่อไม้ทงเพิ่นเอามาห้างบ่ได้ดอก
โอ้ย บ่เอานำแล้วหน่อไม้ทง เทิงบ่
บ่เห็นดอก คันเทิงปานนี้ก็บ่เห็น
โอ้ย งัวโตกะซับปะดื้อใช่บ่
มันสีบ่เห็นแล้ว มันดำแหละ มันเขียว
ไล่ออก ไล่ออก อัดหัวไว้ลูก
เลิกบ่น้องเพิ่นนี่
อัดหัว
ผู้แลมื้ออื่น ผู้แลจะตึกให้แขกกิน <laughs> เนี่ยนี่เอาเพื่องนี่ไปนั่ง
ไล่ออกสู
อัดหัวไปติ การโลด
เอ้ย ลงให้เองบ่ได้ลงงมได้เอ้ย เองก็ย่างเขาเองเด้อ
มันเหี่ยว มันจนใหญ่เลยเฮ้ย
นี่เด้อเฮ้ย ต้มใส่ไก่เฮ้ย
โอ้ย จะไปว่าเมาเฮ้ย มันต่ำนะนี่ เองเจ้าบ่เห็นอยู่ดอก มา มันสูงเองบ่เห็น
เจ๊ดำเข้ามายังบ่ออกไปอีกเลย พาเจ้าออก พาเจ้าเข้า แต่สั่งคนเลย มาเบิ่งอัน ความเตรียมพร้อมพี่น้อง สถานที่งานแต่งบ่าวดาวเอ้ย เนี่ยนี่ บ่ต้องเอาโต๊ะเอาตั่งดอก เอาเพื่องนี่มานั่ง อุ้ย คัก บ้านนาเฮ้ย
นั่งไปนั่งมา ปฏิบัติกับยาสูบ
<laughs> ต่างที่ใดหั่นแหละ ผักหอม กินกับข้าวปุ้น เก้ย มันละเข้ากัน
อู้ยมันก็ท่านบ่แช่
เป็นจั่งใด
ยังแค่กระปุ่นนะ
อันผักหอมมันจะกินกับข้าวปุ้น
กินอันนั้นตู้
ได้กินใส่กับน้ำมีแล้วข่อยนี่
มันใช้เสีย
เด้นี่ <laughs> พี่น้องเตียงกันเบิ่งเด้ หม้องสิเฮ็ดกินนะ เตียงสองอันว่าซั่น
เฮ็ดช่วงคนมันก็สมควรชู้
ยังเฮ้ย
จึงว่าเขาเอาค้อนอันนั้นนะกะเฮ้ย
บ่ให้กินนะ
กะเฮากะกะทีเอากะจักสี่อันนี่ นี่ แล้วก็เอาแป้นปูเอา มันบ่มีเตียงเด้หมอนี่ เตียงอันเดียวไปพอ
เตียงนะเขาไปเอาเขาไปชวนหายังบ่ได้ขึ้นไปบ่มีผู้เอาเตียงเติง
อ๋อบักฮามันก็ขับรถบ่เป็นเนาะ
รถไถก็ยังอยู่พุ่น
รถไถเขาก็บอกว่า
นี่เอามาใส่นี่หมองเห็ดกินน่ะนี่ มันจังใกล้ได้ มึงสิเอาวางนี่ก็ได้
เฮ้ย เอามาอีกเนาะเห็ดห่านเฮาเนาะ
เฮ็ดห่านของผักอยู่ผักกินเนาะ
อืม
ร้าน
นี่
เอาแหย่งออกไว้เนาะ
เอาไม้อันนั้นน่ะกาดฮะ
เฮ้ย ผักเอาแหย่งออกไว้เนาะ
แยงบ่มีติ
บ่ออกมันก็สิเป็นหยังติ
บ่ออกก็ได้
บ่อ้อมแม่ย่านไก่บ่มีไก่บ่
เฮ็ดยาแล้วก็แล้วเนาะ
บ่มีไก่ ไก่บ่หลายดอกเนาะ
มันก็ไปแล้วไก่ไปเลย
ลูกชายเดียว
เฮ็ดแต่ข้าวเฮ็ดอะไร
ว้าหม
เดียวเนาะ
คือยาวหลายเนาะนะมัน
แค่นั้นเขาก็กินบ่ไหวเนาะมันก็ใหญ่เท่า
มื้อนี้นะคือสิบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ
มื้ออื่นจะก่อนบ่
มื้ออื่นผู้ใดสิได้เฮ็ดหยังมื้อนี้
มาล้างถ้วยล้างชามมื้อจะก่อนล้างเนาะล้างมันก็สิเปื้อนแต่ว่าถ้าได้ฮอดมื้อเนาะ
มื้ออื่นจังล้างเงินสองสามคนก็อยากล้างถ้วย
อยากไปอยาก
เออเคียงใหม่ก็ได้
เที่ยงใหญ่กับเอามาแต่ประชวนแล้ว
อืม
น่ะผักของป้อเฮ้ยเบิ่งเลยบ่
เต้าหนึ่งเขาเลย
เต้าหนึ่งเขาเต้าหนึ่งเขาไปช่องอันหนึ่ง
นี่นะใส่หัวก็พออยู่ดอกใส่หัว
หวดก็มีแหละบ่
ขวดก็ฮักชื่อมาชองเลยหมมวยฮักเรื่องเที่ยงกันหนึ่งมวยเนี่ย
มวยก็มีมวยกูเต็งก็เอามาให้เจ้ากระแสบ่เฮ้ยเจ้ากระแสก็เฮ้ยมวยน้อยนะสุกไว้คือหยังนี่
สองเต่า
ประมาณห้าคือว่าแล้วเตาเฮาก็มันมีแต่ตัวแตกๆเนาะบ่เป็นตาเอามาดอกนอกจาก
มีเคียงบ่ดังหนึ่งหนึ่งที่เคียงมันบ่ชุกไว้บ่
มันล้มมันที่หมอน
ฮอดมืองานเป็นลม
ไม่เหรอบ่
พี่น้องเอ้ยงานก็มื้ออื่นมื้อฮื้อยังปรึกษากันเลย
บ่ได้ก็ได้
เอานะ
หนูน้อยอยู่พุ่นหนูน้อย
สาม
เฮาบ่ได้เต็มเด้อ เต็มน่ะมันยังชุกมันแห้ง
พอยังสิซื้ออีกอยู่หวดก็ว่า มวยประเชิญก็
บ่จะเอามาอีกหน่วยหนึ่งหวดก็ต้องซื้อ นะ บ่จะเอามา
เฮาก็ไปซื้อละสองหวด
เอาอีกสามอันพอ
มวยเฮาก็มี กับมีเฮาหนึ่ง
สี่หาเนาะ
มวยน่ะ
มวย
จักเทื่อสี่หา
ประเชิญเอามาอีก
ตะกี้นะยังว่าเนาะ มีงานน่ะ
สิบ่พอมีบ่มื้อหนึ่ง
มี
มวยก็มี เอามาเลยหน่วยหนึ่ง
มื้อหนึ่งนะเอามาเนี่ยจัก
หวดก็สิเอามาอีก
สองหน่วยบ่ ตอนนี้ก็มีสามหน่วยเลย
จักมีจักอัน
เอามาหน่วยหนึ่ง ของเองก็มีสอง
บ่ได้นับของเฮือนของซาน บ่ได้สน ของเฮาน่ะ เสียเท่าใดบ่สอ
ว้าย
แล้วแล้ว
เฮาบ่ได้นับ
เบิ่งก็ถ้วยกู เขาแม่เฮาน้อยมา
จักสิไปนับจังได๋ มันบ่จืดดอกเนาะ
เดี๋ยวนี้นั่นจังได้ไปไส ในตู้โทรทัศน์นั่น ไปไสได้เฮือนใครของโป่งอยู่
ห่วย ใครละบ่เขาบ่อยู่เขื่อนไป
เขาไปบ่อนอัดบ่ที
ชอดยังไม่ชอด มาแต่หนึ่งมันแล้วก็บ่ได้ มันหลายคนแล้วบ่ได้วนเนาะ
คนนั้นก็ไป คนนี้ก็ไป
เอ้ย เฮาน่ะใส่น้ำเผื่อมันสิทานเบิดกับเผื่อ
ก็เผื่อและกันเฮาหักหมู่จักใส่หน่อยใส่หลาย
เขาเห็นเขาใส่แครอทใส่พอสุก เฮาน่ะใส่เผื่อไว้เนาะ เชื่อ เด็กน้อยไปไล่ไก่ให้แน่
ไปไล่ไก่ให้ลูก
ต้องเถียงไปไว้ไว้ไปลากินแน่
มาไล่ไก่ลูกละ
ลูกหลาอะไรแล้วลูกหลา
ให้สิไล่ไปตีมันน่ะนะ
บอกฝรั่งนะ บอกเขามานอนบอก
เออ บอกเขาบอกนี่ก็บอกเขามาแล้วเอ้ยเนาะ มาแต่วันเสาร์นี่แหละ คือว่าเพิ่นหนึ่งเขาหนึ่งน้ำ นี่เด้ น้ำเผือกไก่นี่ก็บอกเขามาหนึ่งเขาหนึ่งน้ำ มาอยู่ให้กินนำกัน เขาอยู่ลา เขาอยู่ในสวนนี่นะก็บอกไปแล้ว มาบ่ช่องเขาเด้อว่ะ เขาล่านี่ก็มาบ่ช่องเด้อ ทั้งผัวทั้งเมียแล้วว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันว่า ย่อผู้ย่อคนแล้วว่ะ หักตะปันนี่ยังบ่ละเว้าคักว่าให้มา
ได้ชม
บอกแล้ว
เอ็งเมื่อยก็เห็นมัน มันกำลังขึ้นไปครัว อีนางไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อ ไปแต่เดึกแต่เช้า
เขาผู้บ่ยากเนาะ เขาบ่ยากลูกยากเต้า
มาซอยเวียกซอยงานเด้ออีนางเด้อ กูมาแล้วรอบหนึ่งก็อีน้อย อีน้อยบ่เห็นชู
ป้าเตือยนั่น ป้าเตือย ว้าว ไปเลยสิเขาเมือหา
แม่น่ะไปหาขี้ซี่ นายสมน่ะไปหาขี้ซี่เด้อเอื้อย ซี่นี่
ว่าสิกลับไปหาป้าเตือยไปแล้ว โอ้ย บ่ต้องหาดอก ฮู้จักแล้วสิมาเองดอกแล้วว่ะ บ่ต้องไปดอก หัวอย่าเว้าทางซี่เด้อว่ะ ไปหาขี้ซี่ของมือของมือ
แล้วได้เป็น 2-3 ล้านนะ ไปลา แล้วก็สิได้เงินแล้วไปกับผัวละ
เขาเวลาเขาได้ 2-3 ล้านหาขี้ซี่ มื้อละ 200,000 กว่าบาท เอา 200,000
ป้า หาขี้ซี่แต่มื้อ 200,000 กว่าบาท ไปนะเจ๊ดำเฮา
ไป งงไป
ฮี
ได้มื้อละ
แล้วเคยละจะขึ้นกองไม้ได้ติ
บ่ขึ้นก็ต้องขึ้นแหละ
ได้มื้อ 300,000 ก็ได้ 300,000 กีบนี่ หา
มันแพงโลนึงนะ
โล 16,000 เนาะ 10 โลก็ได้จะได้แล้ว 140,000 150,000 160,000 เลย
หนูน้อยก็พักเคียนนะ
โล 17
ให้ตัดไม้อันเฮ็ดเคียงเด้อว่า สิฮอดแล้วได้ว่า คนก็บ่ทันละเว้าไอ้น้องไปเลย ไปหาเว้าก็บ่ทันละไป
อ้ายสู้ว่าอย่าบอกเด้อ สู้หังบอกบ่จบ จบเนาะ เออ บอกจบ
แม่นความไปเชื่อเราบอก
จบ จบ นั่นแหละ ไปก็ไป บ่ไปก็แล้วแต่ มันบ่ได้สมองแล้วก็มันก็ไปเด้ หมู่มาชวนไปเลยเด้
ชวนก็ไปแล้ว ชวนหยัง
กูอะ เขามึงสิฟังความกูละพังเว้าไปจบ มึงว่าเด้
มีผู้ชวนแล้วก็ไปแล้วบัดนี้
ไปก็ไป หมู่ไปก็อย่านะ บอกแล้วแหละ
เว้าเด้
เออ ก็อย่างนอนตู้
ว่าจักแหละเด้อ
เอาจังหวะ
นี่เขาสิจำทานบ่เด้อเฮ้ย ที่เขาสิจำพาเขาขนาดว่าเขา
แกว่าเอาไผ่กันกับเคยขึ้นนอนมาจากสามคืน
อีกน้อยเหรอวะ
รักเขาอะ กลัวคือ